วันนี้พามาชมของแรงสายฉับพลันทันที ชนิดที่ว่าใครจิตอ่อนใครกลัวผีห้ามเอาไปใช้เด็ดขาด แต่ถ้าหากใครได้สัมผัสแล้วนะครับจะสามารถรับรู้ถึงพลังงานบางอย่างได้ ของที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือตะกรุดโทนอาถรรพ์ถาดรองอสุภะหลวงพ่อผินะวัดสนมลาว ฟังไม่ผิดครับนี่คือถาดที่ใช้รองอสุภะขณะที่พระสงฆ์มีการฝึกปรงอสุภะกรรมฐาน โดยจำนวนการสร้างของตะกรุดรุ่นนี้นะครับประมาณ 100 ดอกโดยประมาณครับไม่มากไม่เกินไปจากนี้ โดยวิธีการตัดแบ่งเป็นขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างประมาณ 3 นิ้วครับอธิษฐานจิตม้วนถักเชือกแล้วปิดทองแจกให้ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดสำหรับผู้ใช้ครับไม่ต้องกังวลทางด้านเครื่องรางแต่อย่างใดเพราะวัตถุเครื่องรางอาถรรพ์ครับที่ผ่านหลวงพ่อผินะวัดสนมลาวแล้วเป็นเครื่องรางที่ใช้ได้และใช้ดีครับไม่มีอันตราย มีการอบรมสั่งสอนเทศนาตกลงกันทำบุญทำกุศลกับเจ้าของอสุภะไม่ได้มีการบังคับขู่เข็นหรือมีการสะกดแต่อย่างใดครับของแบบนี้เรียกว่าของคุณพระโบราณกล่าวไว้ว่าถ้าของใดยิ่งอาถรรพ์ครับยิ่งให้คุณได้แรงและเร็วเมื่อใช้แล้วให้คุณที่รุนแรงฉับพลันทันทีครับเด่นในด้านป้องกันภัยศัตรูหมู่มารร้ายของดำเสน่ห์ยาแฝงหากมีคนปองร้ายครับจะเปรียบเสมือนมีบอดี้การ์ดคอยตามตัวป้องคุ้มกันภัยระวังหลังให้เสมอทางด้านคงกระพันก็ชั้นยอดครับเพราะผู้ได้รับในสมัยก่อนนะครับทดสอบเดินลุยไฟครับกำตะกรุดปรากฏว่าความร้อนระอุของเปลวไฟไม่สามารถทำอันตรายต่อผิวหนังได้จัดว่าเป็นของดีที่หายากครับของหลวงพ่ออีกอย่างหนึ่งที่ฝากเอาไว้นะครับพี่ละครับรู้จักตะกรุดรองอสุภะหลวงพ่อผินะวัดสนมลาวหรือไม่